สวัสดีครับพบกับสรุปข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่ แฟนวอลเลย์บอลไทยทำเกินกาบี้มาตี้บาเลดินมีเกณฑ์ซื้อกระเป๋าเพิ่มหลังจบชิงแชมป์โลก 2025 แฟนวอลเลย์บอลไทยทำเกินนะครับแห่ซื้อของฝากให้กาบี้มาตี้บาเลดินมีเกณฑ์ซื้อกระเป๋าเพิ่มหลังแข่งชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทย วันที่ 27 สิงหาคมนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในช่วงวันที่ 22 สิงหาคมถึงวันที่ 7 กันยายนมีทั้งหมด 32 ชาติ จากทุกทวีปทั่วโลกเข้าร่วมการแข่งขัน แบ่งเป็น 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม กระจายแข่งขันที่นครราชสีมาเชียงใหม่กรุงเทพและภูเก็ต และนำเอา 2 ทีมที่ทำผลงานที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มเข้าไปเล่นรอบน็อกเอาท์เพื่อหาแชมป์โลกต่อไป นักกีฬาระดับท็อปของโลกมากมายมาเยือนประเทศไทยทั้งทีนะครับแฟนๆแต่ละจังหวัดก็ไม่พลาดที่จะซื้อของฝากให้กับนักกีฬาคนโปรดของพวกเขา โดย 3 นักกีฬาที่มีเกณฑ์ซื้อกระเป๋าเพิ่มแน่ๆมีดังนี้ 1. กาบี้หัวเสาทีมชาติบราซิลที่แข่งสนามที่จังหวัดเชียงใหม่ขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยรายนี้แค่ถึงไทยวันแรกก็ได้ของจากแฟนคลับล้นมือเลยไม่นับหลังแข่งแต่ละแมตช์ที่แฟนๆซื้อไปฝากอีกเพียบซึ่งเธอก็ตอบแทนแฟนคลับด้วยการถ่ายรูปแจกลายเซ็นให้กับมวลมหาแฟนคลับที่มาให้กำลังใจเธอ 2. มาติน่า ลูกาซิตหรือมาตี้หัวเสาทีมชาติโปแลนด์มาไทยปีนี้กระแสดีมากได้รับของฝากจากแฟนๆเยอะมากจนต้องมีคนช่วยถือโดยเธอให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับสื่อบ้านเกิดว่าได้รับของขวัญเยอะมากๆอย่างของกินก็จะแบ่งให้เพื่อนๆแต่พวกของที่ระลึกต่างๆน่าจะต้องซื้อกระเป๋าเพิ่ม 1-2 ใบพร้อมบอกแฟนๆชาวไทยให้ลดลงหน่อยก็ได้กลัวขนกลับบ้านไม่หมด 3. อันดาบาลาดินหัวเสาคนสวยทีมชาติตุรกีอีกหนึ่งดาวตบสาวขวัญใจคนไทย ที่เคยสร้างตำนานสมัยเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อแข่งขันเนชั่นลีกเมื่อปี 2023 สนาม 3 ที่ประเทศไทยแล้วได้ของขวัญจากแฟนๆเยอะมากชนิดที่เพื่อนร่วมทีมถ่ายรูปลง IG Story แล้วแซวขำประมาณว่าเธอไม่น่าจะเอาของขวัญทั้งหมดนี้กลับบ้านเลยนะ เธอเอากระเป๋าเดินทางมาไม่มากพอใครก็ได้ช่วยเอากระเป๋ามาให้เธอขนของด้วย ถึงจะเป็นการแซวขำๆแต่แฟนคลับไทยทำจริงรวมพลังทรัพย์กันซื้อกระเป๋าเดินทางให้กับบาเลดินหอบของฝากกับตุรกีด้วยนะฮะโอ้โหของแท้อีหลีครับ ฟีเวอร์สุดๆนะครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ชิงแชมป์โลก 2025 แต่ได้ใจต่างชาติคอมเมนต์ชมเพียบ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราที่แพ้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในศึกชิงแชมป์โลก 2025 แต่ได้ใจส่องคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ วันที่ 27 สิงหาคมนะครับวอลเลย์บอลเวิลด์ได้ลงคลิปไฮไลท์แมตช์ที่เจ้าภาพทีมชาติไทยของเราเปิดศึกดวลเดือดกับเนเธอร์แลนด์ รูปเกมเป็นอย่างได้อย่างสูสีนะครับถึงต้องเล่นกันถึงเซตตัดสินก่อนที่ทีมจากยุโรปจะเบียดคว้าชัยชนะไปอย่างสุดระทึก 3-2 เซต 23-25 25-17 23-25 25-10 และ 16-14 คว้าแชมป์กลุ่ม A ไปครอบครองพร้อมรักษาสถิติไร้พ่ายต่อไป ผ่านไป 10 ชั่วโมงคลิปดังกล่าวมียอดผู้ชมกว่า 157,672 ครั้งโดยมีแฟนวอลเลย์บอลจากทั่วโลกเข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า 551 รายการส่วนใหญ่ชื่นชมฟอร์มการเล่นของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ต่อกรกับทีมจากยุโรปได้อย่างสูสีแม้มีส่วนสูงเป็นรองอย่างชัดเจนและนี่คือความคิดเห็นบางส่วน นักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนขอบคุณสำหรับความทุ่มเทเป็นแมตช์ที่สุดยอดจริงๆสู้ต่อไปในเกมหน้านะครับ ผมส่งกำลังใจให้จากญี่ปุ่นอยู่เสมอ ความมุ่งมั่นของทีมไทยในการเล่นบอลช่างสุดยอดนี่เป็นแมตช์ที่ทำให้ผมตระหนักอีกครั้งว่าวอลเลย์บอลคือกีฬาที่ถ้าลูกบอลไม่ตกพื้นฝั่งตัวเองก็ยังไม่แพ้ ถ้าเล่นได้แบบวันนี้ญี่ปุ่นคงไม่มีทางชนะทีมชาติไทย แม้จะเป็นคู่แข่งแต่ก็ขอชื่นชมจริงๆแพ้ก็ยังดูแข็งแกร่งแล้วเจอกันอีกครั้งในรอบสุดท้ายครับ เป็นเกมที่ดีมากไทยแสดงความเหนียวแน่นได้อย่างยอดเยี่ยม น่าเสียดายปีนี้ผมไม่ได้ไปที่ประเทศไทย แต่จากนี้ไปก็จะเชียร์ทีมไทยต่อไป เหมือนกำลังดูอีกทีมหนึ่งของญี่ปุ่นที่เราชื่นชอบเลยคิดว่าคงได้เจอกันในรอบไฟนอลแน่นอนขอเป็นกำลังใจให้ครับ ทุกคนได้เห็นชัดเจนว่าทีมชาติไทยสู้สุดใจเพื่อชัยชนะ ทั้งสองทีมไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้ายเป็นเกมที่น่าประทับใจมาก ไม่คิดว่าไทยจะตั้งรับได้แข็งแกร่งขนาดนี้แถมยังทำให้ตัวรุกหลักของทีมเนเธอร์แลนด์หมดแรงอีกด้วย น่าเสียดาย2แต้มสุดท้ายที่หลุดกรอบอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งไปกว่านั้นเซตเตอร์หมายเลข15ยังเก่งและสวยงามมาก ทำดีต่อไปนะทีมไทยคุณเก่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฉันสนับสนุนคุณขอส่งความปรารถนาดีถึงมิตรภาพจากอินโดนีเซีย เกมของไทยมันบ้าระห่ำมากยักษ์ใหญ่เนเธอร์แลนด์เกือบแพ้ในฐานะเพื่อนร่วมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราสนับสนุนคุณ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมนะคะ แต่ทุกครั้งที่ดูทีมไทยก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ พวกเขาน่ารักและมีวินัยมากๆด้วยรักจากตุรกีค่ะ มันเป็นหนึ่งในแมตช์ที่งดงามที่สุดที่ผมได้ดู แต่ไทยกลับแพ้ด้วยความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะในเซตตัดสินผมเสียใจมากทีมไทยกำลังเปล่งประกายผมมั่นใจว่าพวกเขาจะดีขึ้นกว่านี้ด้วยรักจากตุรกี พัฒนาต่อไปนะไทยแลนด์ผมจะเป็นกำลังใจให้ความสำเร็จของพวกคุณอยู่เสมอขอปรบมือให้จากบราซิล เกมนี้ดีมากเลยยายลูกพี่ลูกน้องแฟนบราซิลยกให้ไทยเป็นลูกพี่ลูกน้อง แมตช์สุดยอด นี่ทีมไทยจริงเหรือแอบนึกว่าญี่ปุ่นลงเล่นอยู่เลยยินดีด้วยนะแม้จะแพ้แต่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆถ้าเกมหน้ากลายเป็นไทยพบญี่ปุ่นคงจะมันสุดๆนี่คือคอมเมนต์ทั่วโลกเลยนะฮะชื่นชมผลงานของทีมชาติไทยแพ้แต่ได้ใจนะจ๊ะ สำหรับเนเธอร์แลนด์การันตีเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม A นะครับโดยรอพบผู้แพ้ระหว่างเซอร์เบียกับญี่ปุ่นขณะที่ทีมชาติไทยในฐานะรองแชมป์กลุ่มเตรียมดวลกับผู้ชนะของคู่นี้วันที่ 29 สิงหาคม ปี 2568 ต่อไปนะครับ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 27 สิงหาคมนะครับ